ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้หลายคนถามผม คือผมต้องการทำให้เขาเห็นนะให้หมอเห็นเนี่ยวงการแพทย์ว่าทุกแห่งเนี่ยคุณสามารถสร้างสิ่งที่มีคุณค่าได้ถ้าว่าคุณมีความตั้งใจมีความรู้จริงแล้วก็มีคนสนับสนุนคุณก็ทำได้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าอยู่ที่ไหนของประเทศไทย คุณต้องสร้างอะไรที่เป็นโมเดลซึ่งคนมองเห็นว่าเอ้ยเขาก็ทำได้นะถ้าเกิดเขาตั้งใจแล้วก็ใช้เวลาให้ความอดทน ผมตอนนั้นได้ตัดสินใจออกจาก ราชการมาเพื่อช่วยงานรีสอร์ทที่หัวหิน wellness center ใหญ่ที่ชื่อว่าศิวสม เราได้ช่วยงานอยู่ประมาณสิบปี ขณะเดียวกันเนี่ยพอ มาอยู่ผมมาอยู่ที่นี่ก็ยังมีคนไข้ติดต่อมาเพื่อจะขอรักษาตามมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเปิดคลินิกเล็กๆก็แล้วกันนะครับเพื่อจะดูแลคนไข้เก่าๆของเรา พอเรามีคนไข้ นะมากแล้วก็มีหมอที่ชำนาญเราก็เริ่มสอนได้ เราก็เลยต้องคิดทั้งหมดให้มันครบวงจรคือเราก็ก็จะเป็นสถาบันที่จะสอนหมอที่ต้องการเรียนในเชิงลึกในการรักษาเพราะหัตถการหลายอย่างเนี่ยมันใช้เวลาอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการทำก็เลยได้คิดว่าต้องสร้างศูนย์ฝึกอบรมขึ้นมาทางด้านเลเซอร์ผิวหนัง ความสนใจที่จะใช้เครื่องเลเซอร์ในการรักษาโรคนี่มันเริ่มจากการที่เราต้องรักษาพวกเนื้องอกผิวหนังโดยเฉพาะพวก condyloma เนื้องอกที่จากไวรัสเนี่ยในคลินิกกามโรคที่มีจำนวนมากแล้วต้องทำโดยไม่เสียเลือดและไม่มีแผลเป็นเพราะเป็นบริเวณที่ละเอียดอ่อน นะครับ ผมก็เลยลองแสวงหาข้อมูลในห้องสมุดใช้เวลานานกว่าจะครบ งานตีพิมพ์ของอาจารย์ professor Isaac Kaplan ที่เทลอาวีฟนะ เขียนรายงานเกี่ยวกับการใช้ ซี โอ ทู เลเซอร์ ผมก็เลยได้มีการติดต่อท่านแล้วก็ได้รับความกรุณาให้ไป อยู่กับท่านระยะเวลาหนึ่งนะเพื่อไปดูเทคนิคการใช้ ซี โอ ทู เลเซอร์แต่ว่าเครื่องเลเซอร์ก็ยังจำกัดวงหนึ่งในการใช้ในเนื้องอกในแผลเป็นอะไรเท่านั้น จนกระทั่งมีการผลิตเลเซอร์เฉพาะเจาะจงที่ทำลายเฉพาะเป้าหมายอย่างเช่นเส้นเลือดซึ่งเราใช้เทคนิคที่เราเรียกว่า Q-switch ผมเองก็ติดตามเทคโนโลยีอันนี้ซึ่งมีการพัฒนามาจนมาถึงรุ่นสุดท้าย ซึ่งต่อยอดจาก Q-Switch ก็คือ Picosecond งั้นความละเอียดในการเฉพาะเจาะจงนี้ก็สูงขึ้น เครื่องมือพลังงานสูง และแน่นอนราคาก็สูงขึ้น ก็เป็นโอกาสก็คือเราสามารถที่จะได้เครื่องมือที่มีศักยภาพสูงขึ้นนะครับขณะเดียวกันก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลให้ดี เพราะว่าจะมีอันตรายหรือปัญหาได้มากกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปสู่การที่เราต้องทำการวิจัยในเลเซอร์พลังงานสูงๆระยะหลังเนี่ยมากขึ้น เราก็ยินดีนะครับที่บริษัทเครื่องมือแพทย์หลายท่าน โดยเฉพาะบริษัท AESLA เป็นบริษัทชั้นนำนะครับ มีเครื่องมือที่เราใช้อยู่หลายชิ้นนะครับ เข้าใจเจตนารมณ์ตรงกันก็สนับสนุนหลายครั้งแล้วในเรื่องการจัดการอบรมในเรื่องการทำวิจัย อย่างวิจัยล่าสุดนะซึ่งเราทำเรื่อง PICOSURE PRO นะครับ ก็เพิ่งเสร็จแล้วก็เพิ่งจะได้รับการยอมรับให้นำเสนอในสหรัฐในการประชุม American Society of Laser Medicine and Surgery ก็เป็น landmark article อันหนึ่งสำหรับ PICOSURE PRO ในการรักษาฝ้าในคนไทย ทีนี้ Pico เนี่ยมันก็ออกมารุ่นแรกก็เป็นที่ยอมรับว่าสำหรับพวกเม็ดสีก็ได้ผลดีระดับหนึ่ง แต่มันจะติดปัญหาเรื่องบางโรคซึ่งมีความละเอียดของสีเนี่ยแตกต่างกันนะที่บ่อยที่สุดคือโรคฝ้านะงั้นการที่เรายิงพลังงานเดียว fix เต็มที่เนี่ยในรุ่นแรก PicoSure เฉยๆเนี่ยมันก็จะได้ระดับหนึ่งถ้าเผื่อเข้มกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะไม่พอลงลึกเกินไปก็ต้องเปลี่ยนหัวลึกขึ้นซึ่งหัวก็ไม่มีมีจำกัดแค่นั้นดังนั้นเนี่ย PiCOSURE PRO เนี่ยเขาเพิ่มพลังงานขึ้นไป ก็ทำให้สามารถที่จะเพิ่มหัวยิงเนี่ยซึ่งเรียก diffractive lens เนี่ยซึ่งครอบคลุมทั้งความลึกแล้วก็มีความละเอียดในการปรับพลังงานเป็นเลนส์หัวเขาเนี่ยจะปรับได้ว่าพลังงานเท่าไหร่ทั้งสามหัวยิงข้อดีของมันก็คือจะมีความละเอียดในการทำงานที่ต้องการความประณีตสูงขึ้น ผลก็ออกมาดีขึ้นจำนวนครั้งนี่ก็น้อยลงเราเปรียบเทียบดูนะในโรคเดียวกันที่เราใช้ PicoSure ตัวเดิมกับ PiCOSURE PRO เราก็จะลดจำนวนครั้งของการทำลงในชีวิตผมเนี่ยผมทำเลเซอร์คนไข้เนี่ยมาผมว่ามากกว่า ห้าหมื่น คนแล้วนะเนี่ยเพราะว่าผมทำเลเซอร์มาแล้วมากกว่า สามสิบห้า ปีนะแล้ววันหนึ่งก็อย่างน้อย ยี่สิบ คน มันก็ยังท้าทายว่าเราต้องมันมีอะไรที่น่าสนใจกว่าแล้วต้องทำต่อไป มันก็เปลี่ยนชีวิตเราคือหนึ่งเราก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในเมื่อเลเซอร์มันเป็นเทคโนโลยีซึ่งยังไม่ไม่ไม่สิ้นสุด นะมันยังพัฒนาต่อ แล้วเราสะสมความรู้มานานเนี่ยนะ นะมันก็จะเป็นพื้นฐานที่เราก้าวต่อไปได้ง่ายกว่าคนอื่น จะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราหายไปเฉยๆแล้วคนอื่นจะรับได้ทันที เทคนิคการทำ ใช้ skill ส่วนตัวซึ่งต้องใช้เวลาพัฒนาอีกนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะทำได้เก่งทำอะไรคุณต้องทำมาเยอะ และจะจะเป็นมืออาชีพเนี่ยนะฮะมันต้องใช้ความอุตสาหะอย่างมาก เอาชนะตัวเองให้ได้เลเซอร์ก็เหมือนกันนะเราก็พยายามสร้างหมอรุ่นใหม่ให้เข้าใจใกล้เคียงกับเราแล้วดูแลต่อ สำหรับแพทย์รุ่นใหม่นะที่ มีความตั้งใจจะพัฒนาศักยภาพตนเองในการทำหัตถการนะด้วยแสงเลเซอร์เนี่ยนะก็ควรจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ได้จริง PICOSURE PRO นี่ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับของ PicoSure ที่มีพลังงานสูงขึ้น มีความละเอียดมากขึ้น คนที่จะใช้เครื่องมือที่มีความละเอียดสูง จะต้องมีความเข้าใจเครื่องมือเข้าใจโลกอย่างดีงั้นถ้าเกิดเราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับได้เนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำผมก็คือว่าเราคงต้องเริ่มนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้โดยให้ความ สนใจในเรื่องพื้นฐานนะว่าเลเซอร์คืออะไรทำงานยังไงมีกี่ชนิดเมื่อเข้าใจลึกซึ้งพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีโอกาสเนี่ยได้ไปสังเกตการรักษานะจากแพทย์ที่มีความชำนาญสูงกว่า ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอันที่เราต้องแสวงหาด้วยตัวเองนะอยากฝากไว้ให้ทุกคนเนี่ยแล้วก็อย่าท้อถอยนะครับนะเพราะว่าก็มีแพทย์หลายท่านเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเราก็อยากเห็นว่าคลินิกหรือสถานพยาบาลที่ตัดสินใจนะครับที่จะพัฒนาการบริการในด้านนี้เนี่ยอยู่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นในการสร้างทีมนะฮะที่ช่วยช่วยงานรวมทั้งทีมสนับสนุนด้วยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดเราสนใจเรื่องเลเซอร์โดยเฉพาะ PicoSure เราจะต้องสนใจพัฒนาทีมของเราด้วยนะครับ มันเป็นไม่ใช่เครื่องมือที่คุณจะทำคนเดียวแล้วประสบความสำเร็จ